ตรงนี้ด้วย เออ
เอาเงินพวกนี้ไป แล้วเธอมาเป็นแฟนให้ฉันหน่อย
ถึงฉันจะเป็นแค่ขอทาน แต่ฉันก็ไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อแลกกับเงินนะ ฉันไม่ขายศักดิ์ศรีตัวเองกินหรอก
ลูกพี่ ถ้าเราได้เงินก้อนนี้ เราไม่ต้องคุยขยะกันแล้วนะ
ก็ได้ ฉันตกลงจะยอมเป็นแฟนกับนาย แต่นายต้องทำสัญญาก่อน โอเคไหม
ได้สิ
เอา
ขอบคุณครับลูกพี่
หวังว่าครั้งนี้คงจะพามาหาแม่ได้แล้วนะแฟนลูกน่ะ
คุณแม่รอได้เลยครับ ผมกำลังจะพาลูกสะใภ้ไปเจอคุณแม่ครับ
แม่จะรอนะ
คุณมิวจะพาแฟนมาพบท่านประธานแล้วเหรอคะ
ใช่อีกไม่นานก็คงจะถึงแล้วล่ะ
คุณเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเข้ามาได้เลย รีบจริงๆฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ มีชุดอื่นอีกไหมนาย นี่ได้ยินฉันไหมเนี่ย นาย นาย
อะไร
ไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยเหรอเนี่ย ฉันถามว่ามีชุดอื่นอีกไหม มันไม่ค่อยเข้ากับฉันเลยอะ
ฉันว่าชุดนี้แหละเข้ากับเธอแล้ว ถ้าเธอไม่อยากใส่ ก็คิดซะว่าทำเพื่อเงินแล้วกัน
ฉันทำเพื่อเงินอยู่แล้วแหละ ถ้าฉันไม่ทำลูกน้องฉันก็คงจะลำบาก ยิ้มอะไรอ่ะ
เออ เปล่า
แล้วนายก็อย่าลืมสัญญาล่ะ ว่าถ้าได้มรดกแล้ว เราก็ต้องเลิกเป็นแฟนกัน แล้วก็จะไม่มาเจอหน้ากันอีก
ฉันไม่ลืมหรอก คุณฟ้า
คุณมิ้วมาแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
ท่านประธานรออยู่ข้างในแล้วนะคะคุณมิ้ว
นี่คุณ ไม่ต้องไปสนใจหรอก ไปพบคุณแม่กันดีกว่า
อืม สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีจ้า ป้าเปอร์อะไรกัน เรียกแม่เถอะ อีกหน่อยเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว พูดให้มันชิน จริงไหมตามิว
จริงครับคุณแม่
หน้าตาหนูวาก็สะสวย น่าจะพามาให้แม่รู้จักเร็วกว่านี้หน่อยสิ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
หนูเองล่ะค่ะคุณแม่ หนูรู้สึกเกรงๆ ไม่กล้าเข้ามาหา ก็เลยขอร้องมิวเขาไว้นะคะ ขอโทษจริงๆนะคะคุณแม่
จ้า ไม่ต้องขอโทษหรอก แม่เข้าใจ
เอ่อ แล้วเรื่องที่คุณแม่สัญญากับผมไว้ แบบนี้คงไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนสิ แม่พูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวแม่จะรีบจัดการ โอนมรดกทุกอย่างให้แกนะ
ขอบใจมากนะที่ช่วยผม
อืม
ตอนนี้เรื่องก็จบแล้ว เรา เลิกเป็นแฟนกันได้แล้วนะ ตามสัญญา
ดีเลย ฉันจะได้เลิกใส่ไอ้ชุดแบบนี้สักที ไม่ค่อยสบายตัวเลย
แต่ผมว่าคุณใส่ชุดนี้ก็เหมาะดีนะ น่ารักดี
อย่าพูดแบบนี้สิ สัญญามันจบแล้ว เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ อืม งั้นฉันกลับก่อนนะ
อืมเดี๋ยวผมไปส่ง
หยุดก่อนค่ะ
มีอะไรหรอคุณฟ้า
ฟ้ารักคุณมิวค่ะ ที่ฟ้าต้องมาพูดแบบนี้ เพราะว่าฟ้าทำใจไม่ได้ค่ะ ที่คุณมิวมีแฟน และคนคนนั้น มันไม่ใช่ฟ้า
คุณฟ้า แต่ผมไม่ได้ชอบคุณฟ้าครับ และผมก็ไม่เคยคิดแบบนั้นเลย ยังไงแฟนของผมก็ต้องเป็นวาเท่านั้น
ต้องเป็นวาเหรอ นี่คุณมิวยังไม่รู้สินะ ว่าฟ้ารู้เรื่องหมดแล้ว ฟ้ารู้ว่าคุณมิวไปจ้างขอทานเพื่อมาหลอกท่านประธาน รู้ว่าพวกคุณสองคนไม่ใช่แฟนกันจริงๆไม่ได้รักกันจริงๆ
แต่ยังไงผมก็ไม่ได้ชอบคุณฟ้าอยู่ดีนะครับ และผมก็ไม่ได้แกล้งชอบวาเขาด้วย
ถ้าคุณมิวยังยืนยันแบบนี้ฟ้าจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องท่านประธาน
คุณฟ้าเดี๋ยวก่อนคุณฟ้าผมผิดเองครับคุณแม่ วาเขาไม่เกี่ยวเลย ผมเป็นคนบังคับเขามาเอง ถ้าจะหาคนผิดในเรื่องนี้ ก็คือผมเองครับคุณแม่
หนูก็มีส่วนผิดเหมือนกันค่ะ ถ้าหนูไม่โลภ ไม่เห็นแก่เงิน เรื่องทั้งหมดก็คงไม่เกิดขึ้นค่ะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ
พวกเธอสองคน จะขอโทษฉันทำไม ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรสักคำเลย
หมายความว่าไงครับคุณแม่
ก็หมายความว่าแม่รู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้วนะสิ
เฮ้ย แค่แกล้งเป็นแฟน ทำไมต้องแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้ด้วยเนี่ย จะลุกจะนั่งก็ลำบากไปหมด แต่ก็เข้าใจเขาแหละ ดูท่าทางป้าเขาก็เป็นคนใจดี คงจะเป็นห่วงลูกชาย การได้เห็นลูกชายเจอคนที่เพียบพร้อม ก็คงสบายใจ เป็นแม่ที่ดีจัง อิจฉาขึ้นมาเลยฮะ คุณแม่ เออไม่ต้องก้มค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูเก็บให้ วันหลังถ้าคุณแม่ทำของร่วง อย่าก้มเก็บเองนะคะ ก้มๆเงยๆ เดี๋ยวหลังจะไม่ดีค่ะ หน้าจะมืดด้วย นี่ค่ะ
จ้าขอบใจมากลูก
มีอะไรเรียกหนูนะคะ
หนูวาหนูเป็นคนดีนะเป็นคนที่เหมาะกับตามิ้ว ถึงจะบอกว่าหลอกแม่แต่แม่ก็รู้สึกได้ ว่าบางมุมของพวกเธอสองคน ก็ไม่ได้แสดงละคร ดูเหมือนคู่รักกันจริงๆ แม่ก็ไม่ได้บังคับพวกเธอหรอกนะแต่ก็อยากให้ทั้งคู่ ลองเปิดใจให้กันดู
ผมนึกว่า ผมคิดไปเองคนเดียวซะอีก
บ้า พูดอะไรของนายเนี่ย
ส่วนคุณคุณฟ้า ฉันคงต้องพักงานคุณไปก่อน
ทำไมล่ะคะท่านประธาน
ก็ถ้าเธอเกิดหน้ามืดตามัวถึงขั้นทำร้ายพวกเขาขึ้นมาแล้วฉันจะทำยังไงล่ะ ฉันจะให้เวลาเธอไปพักก่อน ไปคิดไตร่ตรองแล้วก็ทำใจซะ
ค่ะท่านประธาน
งั้น สัญญาของเราก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
อืม ก็ได้
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก